มาเปิดร้านขายรถใน part ที่ 5 ใช่ไหมอยู่กับน้องโกดอยวันนี้ เป็นโกโจเวอร์ชั่นสมดอย เหมือนจะเห็นลูกค้าแป๊บๆแล้วก็ใครที่บอกว่าตังค์พี่ไม่ถึงล้านอีกเหรอจริงๆมันถึงนานแล้วแหละ แต่พี่แบบก็ตังค์ไปอัปเกรดร้านเล่นหมดไง ตอนนี้ร้านนี้มันมีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว6 86%มั้ง เดี๋ยวเราจะอัปเกรดให้เต็มไปเลยนะ จะได้100%แล้วเราก็จะได้ไปเปิดสาขาใหม่กิตเตอร์สาขา3เพิ่มให้หมด หมดหรือยัง เหลือ600,000 600,000 600,000น่าจะเหลือชั้นดาดฟ้าปะเดี๋ยวไปดูกันนี่ไงกำแพง ถามจริง นี่ต้อง โอ้โห ต้องมีเหรอ เก็บมาล้านหนึ่ง หมดอย่างรวดเร็วทุกคน หมดอย่างรวดเร็ว เฮ้ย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 ตรงนี้เหมือนจะเติมเฮลิคอปเตอร์ได้อีกเหรอ โอ้โห5 ล้าน5 ล้าน อันนี้น่าจะเก็บอีกยาว5 ล้านนี่เก็บอีกยาว แต่รู้สึกว่าเรามีบ้านของเราแล้วใช่ไหมอยากไปดูบ้านอ่ะ โอ้ ไหนไหนบ้านแถวนี้บ้านคนเพียบเลย เข้าบ้านยังไง <laughs> โอเคมาเข้าบ้านได้แล้วเราสามารถเปลี่ยนสีได้ สีบ้านนี่พี่แบบ โอ้โหสีที่พี่รับไม่ได้เลยเอาเป็นสีเขียวอ่อนแล้วกันนะ แล้วก็ในนี้เหมือนจะมีที่จอดรถใช่ไหมตรงนี้ จอดรถได้จอดรถได้เดี๋ยวต้องเสกรถก่อนเดี๋ยวจะจอดรถได้มันต้องมีรถมาให้จอดก่อนอ่ะถอยถอยถอยโอ้ยเท่ เท่มาก มาปิดตูด้วยปิดตูปิดตูแม่บ้านใครเดี๋ยวมาชักเท่เหลือเกินเฮ้ยมีสระว่ายน้ำด้วยโอ้โห สระว่ายน้ำโอ้โหน้ำเย็นดีจังเลยอ่ะโอ้โกดอยชอบมากเลยโกดอย อันนี้เป็นห้องซักรีดนะห้องซักรีดแล้วก็มีส่วนอาบน้ำโอ้อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็ขอนั่งปลดทุกข์สักครู่ Yeah baby come out come out baby แล้วก็บ้านมีชั้น2อันนี้เป็นประตูหน้าประตูหรือเปล่ามันจะไม่ใช่ประตู <laughs> ไม่ใช่ประตูนี่ประตูอยู่นี่อ๋อกำแพงไข่บ้าไปเห็นกำแพงเป็นประตูพี่กิตไงแล้วก็ตรงนี้เป็นโต๊ะกินข้าวนะฮะอันนี้เป็นส่วนโอ้ห้องนอนเหรออันนี้เป็นโต๊ะแต่งหน้าแต่งตัวอุ้ยดูทีวีได้อ๋อแจ๋วเลยแจ๋วเลยแล้วก็มีเตียงนอนว้าวแล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนของ ห้อง stream เกมนะครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับลิ้นพันกันไปหมดละแล้วก็อ๋อมีส่วนของเตียงนอนเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องครัวบ้างตู้เย็นเปิดไม่ได้นะมีส่วนของการทำกับข้าวได้มีตู้เย็น2ตู้เอาไว้ทำอะไรทั้ง2ตู้ฮะแล้วก็มีส่วนของชั้น2นะฮะชั้น2ค่อนข้างที่จะหรูหราหมาเห่ามากมีห้องแรกนี่เป็นห้อง stream เกมอีกห้องนึงนะฮะเอาล่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านของกิตเตอร์นะฮะแหมถ้าพี่มีบ้านใหญ่ขนาดนี้นี่ มันจะดีนะมันจะดีมากๆเลยนะโอ้อ่างอาบน้ำว้าวว้าวมันจะหรูหราหมาเห่าเกินไปแล้วโอ้โหนี่แต่ห้องนอนหลักพี่เลยต้องอย่างนี้แหมมีทีวีอยู่ปลายเท้าด้วยมีห้องน้ำห้องแต่งตัวโอ้โห walk in closet แล้วก็มี เป็นระเบียงชมวิวชมวิวชมวิวแล้วก็มีห้องรับแขกห้องนั่งเล่นสิรับแขกมันต้องชั้นล่างแล้วก็ห้องนอนห้องนอนเยอะมากถามจริงนี่พี่อยู่กันกี่คนเนี่ยฮะห้องนอนขนาดนี้เนี่ยอันนี้คือส่วนของบนเขาใช่ไหมโอ้อันนี้คือบ้านบนเขามันดีนะมันดีนะมันดีมากๆเลยอ่ะ ดูเหมือนว่าหลังนี้มันน่าจะสมบูรณ์แล้วไหมมันเหลือแค่เราต้องซื้อฮอมาใส่ใช่ไหมอีก5 ล้านเราน่าจะไปร้านที่3กันได้แล้วนะทุกคนโอ้ยโอ้ยกล้ามของโกดอยเท่มากนี่คือกล้ามของโกดอยเลยเนี่ย หัวโตตัวเล็กน่ารักใช่ <laughs> โอ้ 98% อยู่นะดูเหมือนว่าเราจะต้องซื้อฮอก่อนนี่ได้ 98% แล้วเราสามารถเปิดร้านใหม่ได้ไหม ดูเหมือนว่าร้านที่3นี่เป็นร้านเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวต้องดูไปพร้อมๆกันเอาละพื้นมาก่อนพื้นลงพื้นมาแล้วก็ต้องเติม ที่ขายรถก่อนที่ขายรถนี่ก็ต้องอัปเกรดก่อนนะเพราะว่าอันแรกมันอัปเกรดถูก กำแพงแพลตฟอร์มที่2ก่อนแพลตฟอร์มที่2ก็ยังอัปเกรดอยู่เพราะว่าเราจะต้องลงรถคลาส3ที่เรามีก่อนลูกค้ามาแล้วเว้ยโอ้ร้านยังแป๊บหนึ่งร้านยังไม่มีร้านเลยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอันนี้เป็นคลาส2คลาส2อัพ1ทีพอนี้อะไรที่เพิ่มตังค์ให้เราได้ก็เพิ่มไปก่อนนะช่วงนี้พี่กิจก็ต้องทำงานหาตังค์จะได้มีตังค์กินข้าวนี้อดข้าวมาหลายเดือนแล้วช่วงนี้หิวมากรู้สึกอันนี้จะเป็นสถานีตำรวจปะหรือว่าเราสามารถจับโจรได้ด้วยปะเฮ้ยมันจะดีนะอยากจับโจรสวัสดีครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าแบบโจรอะเราปฏิเสธลูกค้าไปเลยแบบโจรผมไม่ต้องการนะก็ได้แพลตฟอร์มอันใหม่มาอีกอันนึงเราน่าจะลงรถคลาส2ให้หมดก่อนนะโอเคที่เหลือก็จะเป็นรถคลาส1หมดแล้วพวกแพงๆเดี๋ยวเราเอาไปไว้ แพงๆไว้ข้างล่างนี่แหละเดี๋ยวถูกๆเอาไปไว้ข้างบนนะอันนี้คืออะไรอ่ะเคสเหรออ๋อบันไดอ๋อแล้วก็เฮ้ยคุกเฮ้ยแล้วก็มีหลังคาเฮ้ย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 อันนี้เครื่องมือเฮ้ยดีมีนกหวีดด้วยดีนี่ตอนนี้ พี่กิตเป็นตำรวจเรามีหน้าที่จับโจรเฮ้ยขับรถอย่าผิดกฎหมายเฮ้ยขับรถกันดีๆเฮ้ยดีพี่ชอบสถานีตำรวจมากกว่าอันนั้นเดี๋ยวเราจะเก็บตังค์5 ล้านแล้วเดี๋ยวค่อยไปซื้อฮอพร้อมๆกันนะจะได้เอาไปใส่ที่นู่นโอเค ออฟฟิศตำรวจเรียบร้อยเฮ้ยลูกค้าเฮ้ยลูกค้าคนนี้หลังๆก็ซื้อถูกอะไม่เอาอะเราต้องการลูกค้าแบบรวยๆรู้จักว่ารวยๆใส่เสื้อสีทองเสื้อผ้าสีทองโอ้โหเก็บมา500,000ละลายทรัพย์อย่างไวเลยครับน้องๆแป๊บเดียวจะหมดแล้วเปิดประตูหน่อยทำไมลูกค้าไม่เห็นต้องเปิดประตูเลย โต๊ะทำงานต้องมีโอเคน่าจะสมบูรณ์แบบแล้วนะชั้นหนึ่งตอนนี้ 40% แล้วไวมากชั้นหนึ่งน่าจะโอเคแล้วอยากได้เครื่องมือเพิ่มอีกจังโอ้ เฮ้ยชุดตำรวจชุดตำรวจ ชุดตำรวจเท่มากเลยอะโอ้ตอนนี้เป็นกิจดอยเวอร์ชันตำรวจไม่ใช่กิจดอยโกดอยโกดอยเวอร์ชันตำรวจสวัสดสวัสดเท่ไหม ไม่เท่ไม่เท่ตำรวจเท่กว่าแล้วก็อันนี้คือรถตำรวจโอ้โหขายซะแพงเลยอ่ะไปดูชั้น2กันต่อชั้น2แพลตฟอร์มเหรอแพลตฟอร์มเอาแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มก่อนแล้วกันเพิ่มตังค์นะเพิ่มตังค์แล้วก็เอาเป็นรถคันนี้อ่ะที่เหลือเราก็น่าจะต้องรอตังค์นะรอตังค์เรามาก่อนแล้วเราสามารถทำอะไรกับการเป็นตำรวจของเราได้บ้างเป็นตำรวจที่ดีก็จะต้องขับรถตำรวจใช่ไหม เดี๋ยวผมไปขับรถตรวจตาบ้านเมืองแป๊บนึงนะเข้าใจไหมไอทหารดูเหมือนว่าภารกิจของตำรวจนี่มันให้ทำอะไรเนี่ยเราสามารถจับคนอื่นได้ไหมเอาไม้ไปตีหรือว่าเดี๋ยวถ้าเราลองไปแวะที่ สถานีตำรวจใหญ่ล่ะอันนี้คือ police เฮ้ยได้เวลาจับโจรได้เวลาจับโจรจะมีคนมาเล่นกับเราไหมถ้าไม่มีนี่คือเราจะได้จับใครไหมเหมือนจะไม่ได้นะจะต้องมีคู่หูมาเล่นด้วยโอเคตำรวจจับโจรมันต้องมีคนเล่นด้วยนะเราไม่สามารถเล่นคนเดียวได้แล้วสถานีตำรวจนี้มีเข้าได้ไหม เข้าไม่ได้แฮะทีนี้น่าจะเป็นสำนักงานใหญ่นะเดี๋ยวเราลองไปสำรวจรอบๆก่อนมีภารกิจอะไรที่เราทำได้บ้างหรือเปล่าแต่รู้สึกเหมือนจะไม่มีเลยนะอย่างตอนไฟไหม้มันยังแบบขึ้นให้รู้ว่ามันเป็นไฟไหม้ใช่ไหมแต่นี้เหมือนจะไม่มีอะไรให้เราเล่นเลยอะแต่เสียงหวอคือเด็ดมากเด็ดดวงใจสุดๆวิอันนี้ร้านซีซั่น11เหรออุ้ยทำไมมันเท่จังว้าวอู้เป็นร้านซีซั่น11สวยมากเลยอะอู้ร้านดูแบบยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากว้าวว้าวว้าวสวยเด็ดสวยเด็ดไปดูชั้น2ก่อนนะเฮ้ยโจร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 เดี๋ยวมีโจรมีโจรมันขึ้นแล้วโจรปล้นร้านอะไรอะ gas station ปล้นปั๊มน้ำมันเฮ้ยเรามีเวลาแค่5 นาทีเราต้องรีบไปเราต้องรีบไปเราจะจับโจรทันไหมล่ะแล้วขับรถช้าด้วยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไปฝั่งอนโน้นฝั่งอนโน้นปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวโอ้โหรถแรงไม่ถึงขอเปลี่ยนรถก่อนขออนุญาตเปลี่ยนรถเลยขออนุญาตเปลี่ยนรถก่อน มาถ้าคันนี้น่าจะได้คันนี้น่าจะได้นะหวังว่านี่ไงเนี่ยนะไหวอยู่ไหวอยู่มาแล้วมาแล้วไอ้โจรไอ้โจรพี่กิตเตอร์ Channel มาแล้วไอ้โจรอยู่ไหนแล้วเราต้องทำยังไงกับมันต้องตีมันปะ โจรอยู่ไหนเนี่ยเนี่ยเนี่ย มา ไหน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 โจรโจรอยู่ไหนโอ้โหโอ้โหโอ้โหเข้ายังไงก่อนแล้วพี่กิต จะเข้าไปตีมันยังไงก่อนฮึบมุดไม่ได้มุดไม่ได้เดี๋ยวเข้ายังไงเข้ายังไงเปิดห้องเปิดห้องเดินกระโดดข้ามเปิดห้องมาเปิดห้อง โอ้โหวุ่นวายวุ่นวายสุดๆจับได้แล้วนี่อีนี่จับเรียบร้อยเราจับโจรได้แล้วทุกคนโอ้โหจับโจรได้ทิ้งได้12,000เฮ้ยภารกิจจับโจรสนุกสนุก เราต้องรอพวกไอ้โจรมาก่อนนะอ๋อแต่ถ้าเราขับคันอื่นที่ไม่ใช่รถตำรวจมันจะเปิดหวอไม่ได้ เฉพาะรถตำรวจนะที่เปิดวอได้เปิดไซเรนแล้วก็รถที่แพงที่สุดที่เราสามารถซื้อได้ตอนนี้ก็คือ8.2 ล้านนะ อยากได้รถตำรวจแรงๆอ่ะแต่ว่าน่าจะต้องเก็บตังค์ก่อนสักพักนึงนะทุกคนแล้วก็มอไซค์ S1000 RR ที่พี่อยากได้น้องบอกว่ามันไม่มีขายแล้วครับพี่รู้สึกเศร้ามากเลยนะคือพี่ชอบมากเลยอ่ะมันเป็นรถในฝันพี่เลยแต่แบบถ้ามันไม่ได้แล้วพี่ก็ต้องยอมแพ้เฮ้ยแมมมอสน้องแมมมอสมันไม่มีก็ต้องยอมไม่มีอ่ะเราทำอะไรไม่ได้อ่ะลูกค้าไปไหนหมดลูกค้าไปไหนหมดลูกค้ารวยๆไปไหนหมดไม่มีมาเลยสักคนเดียวสักคนเดียวแพลตฟอร์ม6อ่ะแพลตฟอร์มก่อนนี้ไหมแพลตฟอร์มช่วยเบิกบวกตังค์อีกสักนิดนึงอะเอาแพลตฟอร์มก่อนก็ได้แต่ตอนนี้เรามีแต่รถถูกๆแล้วอะไม่ค่อยได้เก็บตังค์ซื้อรถไงช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าเอาตังค์ไป ลงทุนหมดครับก็เลยแบบไม่ค่อยมีกระตังเลยครับรถตำรวจอีกคันหนึ่ง130,000เหรอไม่แพงนะไม่แพงวอ20,000เอาละตังค์เริ่มหมดอีกแล้วหมดไวเหลือเกินลูกค้ามีมามั่งยังอะลูกค้าจ๋าแวะมาหาพี่กินหน่อยอย่าปล่อยให้พี่กินเหงา มันเหงาตาย คุณลูกค้าคุณเป็นลูกค้าที่ไม่ค่อยมีกระตังอะคุณให้งบเท่าไหร่อะไหนลองดูก่อนงบ 8,000 8,000 ไม่เอานะ 8,000 ถูกเหลือเกินเอาละเปิดประตูหน่อยใครมันขับรถอะไรบีบแต่อะไรกันปิ้นป้านปิ้นป้านอยู่แถวนี้เนี่ยฮะเดี๋ยวประกาศคอขาดเลยโอ้นู่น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 เขาขับกันอยู่ในเลนนู้นอ๋อบีบแต่กันใหญ่เลย คุณลูกค้าคุณเป็นลูกค้าแบบจนอ่ะผมต้องการลูกค้าแบบร่ำรวยร่ำรวยอ่ะคุณเข้าใจไหมคำว่าลูกค้าที่ร่ำรวยอ่ะ บักทหารนี่ก็พอได้นะมาไหนขอสัก 20,000 ก็ยังดีอ่ะ 23,000 โอเคใกล้เคียงสุดก็น่าจะเป็นรถราคา 19,000 คันนี้แหละโอเคไหมจ่าคันนี้เนี่ยผมเสนอให้จ่าเป็นราคาพิเศษเลยนะเอาไปเอาไปเอาไปมามีงานให้ทำสักทีไปแล้วมีโจรปล้นร้านอยู่ด้วยอ่ะโอ้โหแต่เราต้องไปส่งรถก่อนนะปึ๊บไปค่อยๆขับไปดีๆว่าแต่รถส่งรถเนี่ยมันสามารถอัปเกรดได้ไหมแบบเพิ่มความแรงเป็นสัก300กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยมาถึงแล้วมาถึงแล้วมาถึงแล้วจอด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 เรียบร้อยมาตำรวจจับโจรตำรวจจับโจรได้เล่นสักทีอันนี้เราเล่นเป็นตำรวจขับรถหนีกันใช่ไหมนายรู้จักโกดอยน้อยเกินไปกันแล้วเพื่อนมาเราต้องไล่จับโจรไล่จับโจรต้องเปิดวอด้วยไปเฮ้ยรถทำไมรถขับไม่ไปเฮ้ยเอาขับรถไม่ไปแล้วโอ้โหอะไรเนี่ยอ้าวค้างตายค้างแล้วกลับมาเกิดใหม่ที่บ้านโอเคไม่เป็นไรงงๆแต่ก็ช่างมันมันรู้สึกว่าเราเห็นโจรอยู่ในแมปนะฮะน่าจะเป็นบั๊กเกมนะถ้าให้ดูนี่แล้วรถตำรวจเรามันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ไง เราได้แค่ขับรถตามเดี๋ยวดูก่อนว่ารอบนี้จะบั๊กอีกไหมทุกคนเฮ้ยเราต้องเข้าเกียร์เองเหรอขับไม่ได้อ่ะมันไม่ยอมไปอ่ะทำไมอ่ะทำไมพี่กดขับรถไม่ได้มันเป็นเกียร์ N อ่ะแล้วมันใส่เกียร์ยังไงมันไม่ auto เกียร์เหรอสรุปขับไม่ได้ขับไม่ถูกขับไม่เป็นเบี้ยนเดิมเอาเวลาที่มีของเราไปทำงานทำการหาตุ้งหาตังดีกว่านะบายขึ้นไปอัปเกรดชั้น2ต่อกำแพงเอากำแพงให้เต็มก่อนกำแพงเอามีโจรปล้นแบงค์มีโจรปล้นแบงค์ต้องไปไหมโจรปล้นแบงค์ลูกค้าก็มาลูกค้าก็มาอย่าเพิ่งมากันเยอะหลายโอ้โหอันนั้นอีกแสนเหรอไอ้29,000นี่ไม่เยอะไม่เยอะเอาลูกค้าลูกค้ารอก่อนลูกค้าบอกไม่ลงไม่รอมันแล้วอ่ะเราก็รอไม่ได้แล้วเหมือนกันมีโจรปล้นแบงค์อยู่เราต้องรีบไปจับโจรก่อนไหนแล้วแบงค์มันอยู่ทางไหนเนี่ยแบงค์1 โลเหรอ1 โล 4 1 โล 4 1 โลอีก1 โล 500 400 300มาไอ้โจรไอ้โจรเตรียมตัวตายพี่กินมาแล้วเดี๋ยวกำลังวิ่งอยู่กำลังวิ่งอยู่ มาโจรแกอยู่ไหนแกอยู่ห้องไหนโจรใจเอ้ยไม่มี ต้องห้องนี้ละห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้มีแน่นอนมีแน่นอนปั๊บปั๊บนี่ห้องในห้องในสุดจะเลเซอร์เลเซอร์เหรอเลเซอร์เขาจะมาหยุดพี่กิจอยู่ได้ยังไงเปิดนี่ไงจับโจรได้แล้วว้าได้ตังค์ไปอีก12,000ร่ำรวยครับคนรวยโอ้โห แวบไม่เดียดอันนี้เป็น museum เหรอ museum ว้าวอยากได้รถใน museum จังเลยมันสามารถเลือกรถที่โชว์ได้ด้วยใช่ไหม ไม่มีรถในฝันพี่เลยเหรอสปอร์ตพวกนี้มันไม่ค่อยใช่รถในฝันเท่าไหร่อ่ะพี่เป็นประเภทชอบสองล้ออ่ะชอบซิ่งซิ่งอ่ะเราสามารถบินเฉียงเฉียงได้ไหมโอ๊ยไม่ได้แฮะไม่ได้ติดขอบถนนอัปเกรดอัปเกรดกำแพงต่อโอ้ขวากำแพงจะเต็ม หมดไปกี่แสนแล้วเนี่ยเดี๋ยวแต่ของแพงๆอันนี้ 90,000อันนู้น 200,000 อันนี้อีก 20,000 ฮ่าเวลาทำงานเหนื่อยๆแล้วได้กลับมาบ้านพักผ่อนหย่อนใจเนี่ยสบายใจที่สุดแล้วอ่ะห้องที่พี่เลือกจะอยู่ก็น่าจะเป็นห้อง ฝั่งนี้อ่ะพี่ชอบวิวฝั่งนี้รู้สึกแบบไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครดีอ่ะนะชอบมากเลยอ่ะเฮ้ยแถวนี้มีพวกแว้นด้วยเหรอใครขับรถมาเนี่ยเสียงดังมากเลยอ่ะอันนี้เป็นบ้านของคนอื่นใช่ไหมคนแถวนี้ที่เขาอยู่แถวนี้ เป็นบ้านในแมปเฉยๆไม่มีใครมาซื้อบ้านแถวนี้บ้างเหรอมาซื้ออยู่ได้นะมาซื้ออยู่ข้างๆกันเป็นเพื่อนกันโอ้เอาจริงนี่เมืองสวยอยู่นะโอ้มองจากมุมตรงนี้นี่คือ สวยมากเลยอ่ะเป็นภาพที่งดงามเพราะโดยปกติอ่ะรถตอนจอดใช่ไหมมันจะเป็นเกียร์ N ใช่ไหมแต่พอเรากดเดินหน้ารถมันจะต้องขับเคลื่อนแล้วทำไมตอนพี่ขับรถไล่จับโจรมันรถมันไม่ขับเคลื่อนให้ งงแฮะเอาโจรโจรโจรอยู่ใกล้ๆพอดีโจรไอ้โจรไอ้โจรเตรียมตัวเลยไอ้โจรไอ้โจรโดนพี่กิจแน่ปล้นแบงค์เหรอปล้นแบงค์เหรอนี่ขับรถเข้ามาประกบปิดหน้าห้างอย่างนี้เลยนี่ไปรู้แล้วรู้แรงแล้วไอ้โจรจะต้องอยู่ห้องในสุดชัวร์กระโดดปั๊บเปิดเปิดออกเปิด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 หมุนเร็วๆหน่อยจับได้แล้ว ได้มาอีก 14,000 อย่างไวอย่างรวดเร็ว ช่วงที่ต้องขับรถรอตังค์นี่คือเหงาเหมือนกันนะ หรือว่าเรารับลูกค้าน้อยลูกค้าก็เลยแบบไม่ค่อยมาหรือเปล่า มีผลไหมมีผลไหมหรือเราแบบต้องรับลูกค้าทุกเพศทุกวัย ทุกสไตล์รอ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 เดินเร็วๆเลยดิว่าเฮ้ยลูกค้า คนอยากส่งรถนะเนี่ย ลูกค้ามีงบมา20,000เองอะแพงสุดที่ส่งได้ก็จะอยู่ที่19,000ล้อซี่แบบละเอียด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 ไม่ใช่ละเอียดธรรมดารถเขียวริมแดงโอเคเสร็จแล้วลูกค้ารอรับได้เลยพี่กิตไปส่งแล้วกิจดอยเดลิเวอรี่ยินดีให้บริการครับผมโอ้โหอยู่บนเขานี่นะเราต้องขับแบบระวังระมัดระวังระมัดเพราะว่าทางขึ้นเขานั้นมันค่อนข้างอันตรายอ่ะแต่การ drift ลงเขานั้นมันเป็นศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายอ่ะอยู่ชั้นบนสุดเลยใช่ไหมได้เลยได้เลยพี่กิตเขาเริ่มชำนาญเส้นทางแล้วอ่ะหลังจากที่เขาได้ทำการขับขี่รถมามากกว่ากี่วันแล้วไม่รู้กี่วันกี่คืนผ่านมาแล้วไม่รู้เบรกให้สนิทเบรกสนิทสิใส่หน้านี่ได้แล้วมาตอนนี้มี 200,000 และ 200,000 เดี๋ยวไปอัปเกรดชั้น2ต่ออีกสักนิดนึงส่วนไอ้แท่นขายรถนี่แพลตฟอร์มนี่มีผลไหมไม่แน่ใจแต่ไม่น่าจะมีผลนะห้องอาบน้ำก่อนห้องอาบน้ำนี่จำเป็นต้องมีใช่ไหมห้องอาบน้ำเนี่ยออฟฟิศอ่ะออฟฟิศแล้วอะไรอีกเอาอะไรอีกอะไร meeting ก็เอาเหรออ่ะ meeting เอาก็เอาหลังคาอ่ะหลอดไฟป้ายไหนป้ายอยู่ไหนข้างนอกแน่ๆเลยแล้วก็อ๋อมีแค่ชั้นนี้ใช่ไหมโอ้อันนี้มีแค่นี้หรือเปล่าอย่าเพิ่งมั่นใจอะไรเกินไปลูกค้าลูกค้ามาลูกค้ามาต้องพยายามดูแลลูกค้าไว้เรื่อยๆนะเผื่อมันจะเป็นผลบุญนำส่งให้เราได้แบบลูกค้าเยอะขึ้นแบบเยอะขึ้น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 อ่ะไหนป้ายนู่นเหรอข้างบนเหรอป้าย มาตรงนี้น่าจะมีแค่2ชั้นใช่ไหมแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อทางเดินทางเดินจำเป็นอยู่ใช่ไหมทางเดินจำเป็นแหละสวนแล้วก็กำแพงทำเพื่อนี่ห้องอะไรเนี่ยห้องอะไรกาเลดไอ้กาลาดไม่ใช่กาเลดกาลาดแล้วตรงนู้นก็มีอีกตรงนู้นคืออะไรอีกตรงนี้คือกำแพงและกำแพงมันมีหลายห้องหลายจุดหลายที่เหลือเกินล่ะคือส่วนในเสร็จมาต่อส่วนนอกต่อรู้สึกมันเยอะละเริ่มเยอะต้องตั้งใจทำงานเก็บตังค์ให้มากกว่านี้ตังค์ที่มียังไม่พออัปเกรดร้านสักทีไกลถึงยังโอ้โหไกลเหลือเกินอันนี้ไม่ได้ขึ้นเขาใช่ไหมโอเค มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า มาแล้วลูกค้าจอดสวยขอรีบไปได้ไหมโอ้โหไม่ทันเราต้องเรียกรถมารีบไปจับโจรก่อนปักโจรรอก่อนเด้อกำลังไปแล้วอุ้ยแล้วเมื่อกี้ก็ให้มันอยู่ตรงนั้นสักก็ไม่ได้จะต้องให้กลับมาบ้านอีกรอบนึงโยต้องมาอีก โจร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 อย่าล้นอย่าล้นอย่าล้นพี่กิตอย่าล้นหมู่บ้านก็มีขอบกำแพงอะไรก็ไม่รู้เข้าผ่านก็ไม่ได้ทะลุก็ไม่ได้เหลืออีก3 นาทีนะยังทันยังทันชิวๆมาถึงแล้ววนซ้ายเอ้าเฮ้ยกดผิดมันจะไปกดออกทำไมกดออกไปทำไมพี่กิตเดี๋ยวดิเฮ้ยมันกดได้ดิกดตัวนี้ใช่เมื่อกี้เราน่าจะโดนผิดประตูประตูนี้แล้วก็ประตูนี้แล้วก็โยกมาทางนี้แล้วก็นี่โจรไม่ยากนะภารกิจจับโจรนี่สนุกอยู่ใช้ได้ใช้ได้ส่วนในร้านเหลืออัน200,000ซึ่ง เดี๋ยวเราเอาไว้ท้ายๆแล้วกันเอาส่วนด้านนอกก่อนแล้วกันมันถูกกว่าเยอะเลยอ่ะกำแพงทั้งหมดแล้วก็ห้องอาบน้ำคืออะไรเนี่ยมีหลังคาด้วยอ่ะหลังคาอ๋อป้อมรับสมัครพนักงานเฝ้าทางเข้าออกกรุณาสัมภาษณ์คนให้พี่ด้วย อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ชอบเลยอันนี้ดีนะอันนี้ดี <laughs> เฮ้ยมีตู้กดน้ำด้วยนะทำเล่นไปนี่ห้องน้ำแล้วก็ ด้านนอกด้านนอกอันนี้คืออะไร ไหนอะอะไรอะอ๋อรั้วอ๋อรั้ว วิรั้วรอบขอบชิดอย่างนี้ใครก็เข้าไม่ได้แล้วหรือเปล่าลอง test ก่อนต้อง test ก่อน test ด้วยการเดิน ติดเฮ้ยดีแต่มันปีนได้นะงั้นเราจะต้องกดเปิดประตูเปิดเปิดเปิดดิ ว้าวเฮ้ยดีงี้เราก็สามารถ roleplay ได้ดิแบบสัมภาษณ์ก่อนสวัสดีนายต้องการเข้ามาพบพี่กิตด้วยเรื่องอะไรนาย <laughs> เฮ้ยดีว่ะอันนี้ชอบอันนี้ชอบแต่นั้นด้านหลังเหมือนจะยังทะลุได้เราต้องปิดรูก่อนแต่ถ้าสมมติว่าเขาเอาฮอขับลงมา เขาก็มาหาพี่ได้อยู่ดีอ่ะอันนี้มีชั้น2ด้วยแล้วก็มีประตูอีกแล้วก็หลังคาอีกอ่ะโอเคตรงนี้เราก็ทำการปิดเอาไว้นี่เพื่อความเป็นส่วนตัวนะไม่ให้บุคคลภายนอกเข้ามาได้ซึ่งพี่รู้สึกว่าบุคคลภายนอกก็กดเปิดได้อยู่ดีไม่น่ามีผลอะไรเท่าไหร่ลูกค้าสีทองไม่มาเลยเหรอมาเราดวลแข่งรถกัน2คนเหรอได้เลยเพื่อนอุ้ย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 เขาเป็นรถแข่งเราน่าจะสู้ไหวอยู่หรือเปล่าไม่ไหวไม่ไหวสะบัดไปนิดเดียวโอ้โหความเร็วความเร็วความแรงฉันคือความเร็วฉันคือความเร็วบ้าเลยเราขับรถตามเขาไม่ทันเลยเพื่อนโอ้โหโดนทิ้งขาดเลยครับผมแล้วเมื่อไหร่ที่พี่กิตเขาจะมีรถแรงๆเพื่อเอาไปสู้กับพวกรถปีศาจพวกนี้ได้บ้างเรียกว่าทิ้งขาดไปอย่างไกลไม่น่าจะไหวแล้วนะเราน่าจะต้องได้แค่ขับเก็บตังค์เดียวละทิ้งขาดลอยมากเลยอะโอเคครบ6รอบแล้วเรียบร้อยเราได้ตังค์มานิดๆหน่อยๆนะ 29,000 แรงกว่าเราเยอะเลยตอนนี้เรามีอยู่ 200,000 คิดว่าเราน่าจะเฮ้ยตรงส่วนนี้ก็เท่นะเนี่ยสวยเลยสวยเลยเอาละประตูต้องมาก่อนแล้วก็บันไดใช่ไหมบันไดขึ้นชั้น2ตรงนี้เมื่อกี้กดสร้างอะไรไปวะนะอ๋อเอาพื้นเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวติดโอ้โหจมถึงขั้นต้องกัดเกิดกัดถึงขั้นต้องกดเกิดใหม่เลยนะตรงนี้ไม่มีประตูอ๋อมี นึกว่าไม่มีแล้วก็ 20,000กับอีก10,000แล้วก็อีก25,000โอ้โหใช้ตังอะไรเยอะแยะเหลือเกินนะหมดแล้วนะตังอ่ะโอ้โหเฮ้ยตรงนี้ดีอยู่นะแต่เหมือนจะขาดแสงไฟป่ะตรงนี้เอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวขอไปดูก่อนน่าจะเป็นส่วนแบบ เรียกอะไรนะออกปฏิบัติการใช่ตัวนี้ 96% เหรอแล้วมันขาดอะไรอ่ะข้างบนอ่ะมันจะขาดไฟแต่มันไม่มีให้ซื้ออ่ะหรือมีอีกมีด้านบนนี่ไงฮออีกแล้วเหรอเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์อ๋อตรงนี้เป็นส่วนของออกปฏิบัติงานอันนี้8ล้านอันนู้นอีก5ล้าน ใช้ตังค์เยอะจังเราจะเปิดส่วนต่อไปได้ก็คือ moto ตอนนี้เราเปิดไป3อันใช่ไหม dealership ก็คือร้านขายอันแรกอันที่2ก็คือ fire dealer อันที่3เป็น police ใช่ไหมตำรวจอันที่4มันเป็น motor dealer เราต้องทำ2อันเนี้ยให้ครบ 100% ก่อนไม่ใช่2อันหรอกอันเนี้ยไอ้ police อะให้ครบ 100% ก่อนเพื่อที่จะได้เปิดมอเตอร์ moto น่าจะอีกพักหนึ่งอะทุกคนโอเคงั้นก็ประมาณนี้เดี๋ยวโกดอยขออนุญาตไปหาตังค์ก่อนนะทุกคนเอาละเราเดี๋ยวเจอกันใหม่รักทุกคนนะจ๊ะเราจะได้เปิดไหมร้านมอโต้เนี่ยหรือเราปิดซีซั่นเท่านี้เลยไอ้หยอกหยอกหยอกรักทุกคนจ้ะบ๊ายบายลาก่อนอยู่อ้าวพี่หล่อใช่ไหมล่ะโอ้โห